สิเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย สิเกิดชาติใดเฮาก็พี่น้องกันฮักกันไว้เด้อ
สบายดี พบกับ LT Vision Top 100 เอเชียโลกาผู้ให้บริการ Taxi ผ่านแอปในลาว นิตยสาร Forbes เลือกโลกาครับ ซึ่งเป็นสตาร์ทอัพผู้ให้บริการ Taxi ผ่านแอปของลาว เข้าในทำเนียบ 100 บริษัทของเอเชียที่ต้องจับตา ด้วยเหตุผลที่สามารถสร้างรายได้เพิ่ม แม้จะต้องเจอโควิด -19 ครับ ครับก็เป็นข่าวที่ดังใหญ่กันแล้วนะครับสำหรับแอปโลกานะครับซึ่งเป็นฝีมือของสตาร์ทอัพของเรานะครับได้รับเลือกจากเว็บไซต์นิตยสาร Forbes นะครับได้เผยแพร่ทำเนียบ 100 บริษัทในเอเชียที่น่าจับตาที่สุดครับโดยบริษัทโลกาครับเป็นสตาร์ทอัพของลาวนะฮะอย่างที่บอกได้ติดอยู่ในอันดับดังกล่าวอยู่ด้วยนะฮะซึ่งถือเป็นธุรกิจขนาดย่อมรายแรกของลาวที่ได้ขึ้นทำเนียบนะครับระดับโลกเลยทำเนียบ100บริษัทที่ต้องจับตานะครับจัดทำโดยทีมงาน Forbes Asia โดยคัดเลือกจากกิจการขนาดย่อมและบริษัทสตาร์ทอัพครับซึ่งมากกว่า 900 บริษัทในเอเชียเลยนะครับที่มีผลประกอบการเติบโตขึ้นนะครับในท่ามกลางวิกฤตของการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดย Forbes ครับจะตีพิมพ์รายละเอียดของบริษัททั้งหมดนะฮะในทำเนียบนี้ลงในนิตยสาร Forbes ฉบับเดือนสิงหานี้นะครับที่ผ่านมาบริษัทโลก้าครับก็ได้ทำธุรกิจ Taxi อย่างที่เราพี่น้องชาวลาวได้รู้จักกันนะครับโดย Taxi อันนี้เนี่ยก็จะรับส่งผู้โดยสารผ่านแอปพลิเคชันซึ่งก็ได้ก่อตั้งเมื่อปี 2561 โดยนายสุริโยวงดารานะครับนักธุรกิจหนุ่มที่เติบโตมาจากสายเทคโนโลยีและการสื่อสารในลาวปัจจุบันครับโลก้ามีให้บริการอยู่ใน3แขวงฮะก็คือนครหลวงเวียงจันทร์หลวงพระบางและก็จำปาสัก เหตุผลที่ Forbes เลือกโลก้าเข้ามาอยู่ในทำเนียบนี้นะครับเนื่องจากบริษัทเนี่ยสามารถที่จะปรับแผนการตลาดเพื่อรับมือโควิด -19 โดยตัดสินใจเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายนะครับจากเดิมที่ให้บริการแก่นักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศนะครับเป็นหลักนะในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเปลี่ยนมาให้บริการคนลาวนะครับโดยใช้จุดขายนะครับในเรื่องของการอำนวยความสะดวกความปลอดภัยและก็บริการ 24 ชั่วโมงนะครับการตัดสินใจในครั้งนี้ครับทำให้บริษัทสามารถสร้างรายได้อย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่านักท่องเที่ยวในลาวนะครับจะหายหมดเลยนะฮะแทบจะบอกได้ว่า 100% นะครับจากสถานการณ์โควิดในครั้งนี้รายได้ของโลก้ายังคงเพิ่มขึ้นอีกถึง 30% ครับเมื่อเทียบกับช่วงโควิด -19 ยังไม่ระบาดนะครับปัจจุบันครับนอกจากการให้บริการรถ Taxi ผ่านแอปพลิเคชันโดยมีรถให้บริการอยู่ประมาณ 500 คันนะครับใน 3 พื้นที่โลก้าเนี่ยยังขยายกิจการออกไปอีกหลายแขนงเลยนะครับได้แก่ธุรกิจโฆษณาเคลื่อนที่โดยใช้รถ Taxi เป็นสื่อธุรกิจซื้อขายสินค้าออนไลน์ธุรกิจขนส่งสินค้ารวมไปถึงการให้บริการรับส่งพนักงานแบบเหมาเป็นรายเดือนสำหรับองค์กรนะฮะ ก่อนหน้านี้ครับในช่วงระหว่างวันที่ 8 ถึง 9 ตุลา 2562 ที่ผ่านมาท่านสุริโยวงดาราเคยนำโมเดลธุรกิจของโลก้ามาร่วมแข่งขันในรายการแม่ของ Innovation Startup in Tourism ในกรุงเทพนะครับซึ่งมีธุรกิจสตาร์ทอัพจากหลายประเทศในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงเข้าร่วมนะครับโดยบริษัทโลก้าครับก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเลยนะฮะในครั้งนี้ครับซึ่งก็เป็นที่น่ายินดีนะครับสำหรับแอปพลิเคชันของคนลาวซึ่งเป็นผลงานของคนลาวนะครับที่ได้ติดอันดับโลกในครั้งนี้นะครับซึ่งก็เป็นการบอกว่าชนชาติลาวก็ไม่ได้แพ้ใครในโลกใบนี้เหมือนกันนะครับ พบกับ LT Vision ในครั้งหน้า สบายด
ตามกดแชีร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อ